กีกี้คืออะไรคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนเชื่อว่าถ้าใครเป็นสายนะครับที่ดูการ์ตูนญี่ปุ่นน่าจะพอเคยได้ยินกับคำคำนี้มาบ้างละสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับนะครับกีกี้ทั้งหลายเลยนะครับวันนี้เรามาแบบแฟนคลับกีกี้นะโอเคนะครับเชื่อว่ามันเป็นกระแสอย่างมากเลยล่ะนะครับในช่วงวันที่ผ่านมานะครับกับคำว่ากีกี้ซึ่งผมบอกก่อนว่านะครับน่าจะเป็นคำนะครับที่เด็กยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน อ่ะหรือ แปดสิบ เลยก็แล้วแต่นั้นน่าจะพอเคยได้ยินหรือว่ารู้จักบ้างนะครับกับคำคำนี้นะครับเพราะว่ากีกี้นั้นเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งสิ่งละกันนะครับที่มักจะถูกนำมาเปรียบเปรยละกันนะครับกับพวกลูกกระจ๊อกหรือพวกอ่อนๆละกันเวลาคุณเล่นเกมไอ้พวกนี้แม่งอ่อนมากเลยเราจะเรียกว่าไอ้พวกกีกี้อะ feel แบบนั้นก็ได้นะครับมันเป็นบริบทที่ถูกปรับเปลี่ยนมาในยุคปัจจุบันแต่แน่นอนว่านะครับหากแบบว่าเอารากเลยละกันนะครับคำว่ากีกี้นั้นคืออะไรเราต้องย้อนกลับไปนะครับใครนั้นเคยดูกันหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้มดเอ็กนะครับหรืออ่ะถ้าพูดแบบทางการก็คือมาสไรเดอร์นั่นเองนะครับเพราะว่ากีกี้นั้นเนี่ยมันก็คือหนึ่งในตัวละครจากมาสไรเดอร์นะครับโดยฝั่งตัวร้ายนั้นเนี่ยมันจะเรียกว่าองค์กรช็อกเกอร์นะครับก็คือองค์กรชั่วร้ายนะครับโดยมันจะมีเหล่าบอสแหละขององค์กรใช่ไหมแต่ไอ้พวกกีกี้นั้นเนี่ยมันก็คือลูกกระจ๊อกนะครับของพวกตัวร้ายอีกทีนึงนะครับคือออกมาเยอะๆเลยใส่เสื้อดำนะครับแล้วก็มีแบบลายขวาง feel แบบกระดูกเอา feel แบบนั้นละกันด้วยบทบาทนั้นก็คือให้พวกพระเอกนั้นกระทืบเล่นเท่านั้นเองนะครับคือปรากฏมาปั๊บพระเอกเตะหนึ่งทีพี่แกกระเด็นไปไกลนะครับแล้วก็แพ้ไปเลยโดยมาเนี่ยให้มันรู้ว่าอ่ะฝั่งตัวร้ายมีเยอะนะนะครับมีเยอะแต่ไร้คุณภาพเอา feel แบบนั้นละกันมันก็เลยมักเป็นคำเปรียบเปรยเวลาแบบว่าคุณเจอแบบพวกอ่อนอย่างเงี้ยก็เจอพวกกีกี้อ่ะ feel แบบนั้นเลยและจริงๆแล้วไอ้คำว่ากีกี้นั้นเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปเพราะว่ามันไม่ได้แนะนำตัวเองว่ามันชื่อกีกี้นะหากเอาจากรากจริงๆแล้วนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าอีอีแต่พอแปลเป็นไทยนะสมัยเราเด็กๆนั้นก็จะแปลว่ากีกี้ซึ่งกีกี้นั้นมันจะเป็นคำพูดของไอ้พวกเนี้ยเวลามันมาหลายคนนะครับมันก็จะพูดว่ากีกี้กีกี้กีกี้นะครับมันก็เลยแบบว่าเป็นคำเรียกละกันที่เราเรียกไอ้พวกนี้เวลาปรากฏตัวขึ้นซึ่งแน่นอนว่านะครับเมื่อพวกนี้ปรากฏตัวขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนไอ้พวกอ่อนๆพวกกากๆเนี่ยครับพวกกีกี้เนี่ยที่พยายามนะครับจะปกป้องเจ้านายของตนเองทั้งที่พวกเองนั้นเนี่ยโคตรกากเลยนะครับไม่ได้มีอะไรมันก็เหมือนเป็นคำเปรียบเปรยนะครับของไอ้พวกนี้โดยต้องบอกก่อนว่ากีกี้เนี่ยเดิมทีแล้วนะครับก่อนที่มันนั้นเนี่ยจะเป็นลูกน้องลูกสมุนนะครับขององค์กรช็อกเกอร์เนี่ยมันนั้นก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับแต่ว่าเป็นมนุษย์ที่ถูกล้างสมองนะครับจนทำให้พวกมันนั้นไร้ความรู้สึกไร้ความนึกคิดนะครับและแน่นอนว่านะครับพวกมันนั้นเนี่ยก็คือถูกปั่นหรือว่าล้างสมองมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะต้องปกป้องรักษาแล้วก็พิทักษ์นะครับองค์กรช็อกเกอร์อย่างเดียวเลยนะครับเพราะองค์กรช็อกเกอร์นั้นถูกตั้งมาเพื่อต้องการยึดครองโลกจึงนับได้ว่านะครับเป็นลูกน้องชั้นดีเลยล่ะขององค์กรนี้นะครับแต่เพราะความที่ว่าถูกล้างสมองเจ้าพวกนี้นั้นเนี่ยก็เหมือนแรงงานฟรีๆที่เหมือนจะมีประโยชน์แต่ก็แทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับก็อย่างที่พูดนะครับปรากฏตัวมาให้มันดูเยอะเท่านั้น แต่พอต่อสู้จริงๆปั๊บเนี่ยแทบจะทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำซึ่งจริงแล้วนะครับพวกกีกี้นี้เนี่ยมันจะมีแบบเป็นผู้หญิงด้วยนะมันไม่ได้มีเฉพาะผู้ชายเท่านั้นแต่ก็จะปรากฏตัวมาน้อยมากๆจึงทำให้ภาพจำของพวกกีกี้มักจะเป็นพวกผอมนะครับที่ดูขี้ก้างอ่อนแรงนะครับไม่มีแรงที่จะต่อสู้เลยด้วยซ้ำแต่จริงๆเนี่ยมันก็มีทั้งอ้วนทั้งผอมมีหลายรูปแบบเลยนะครับเพียงแค่ภาพจำของเรานั้นพวกกีกี้เนี่ยมันจะดูแบบผอมมากๆเลยเท่านั้นเองซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าหากเราไปขุดมานะครับรากละกันของเจ้ากีกี้นั้นเนี่ยมันมีมานานแล้วหรือยังนะครับถึงแม้ผมจะพูดว่าอาวัยรุ่น แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ สองพัน ต้นอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆเนี่ยมันมีมายาวนานแล้วนะตั้งแต่ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เลยด้วยซ้ำนะครับคือถ้าแบบอ่าช่วงคนในอายุเนี่ยอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ นั้นอ่ะผมว่าถ้าได้ดูเนี่ยการ์ตูนอย่างนี้นะเนี่ยก็น่าจะพอรู้จักดีนะกับพวกกีกี้หรือได้ผมสรุปง่ายๆเลยละกันนะครับกีกี้นั้นเนี่ยก็คือเป็นเหล่าตัวละครละกันที่แบบว่ามาจากมนุษย์ปกตินะครับแล้วก็เป็นลูกน้องเหล่าตัวร้ายตัวโกงที่แบบโคตรกากเลยนะครับถูกเตะทีนึงเนี่ยก็กระเด็นไปไกลแล้วนะครับถูกสะกิดทีนึงนั้นเนี่ยก็ล้มลงไปแล้วไม่สามารถทำร้ายนะครับตัวฝั่งพระเอกได้เลยด้วยซ้ำนะครับมาให้ดูเยอะมาให้ดูแบบเอ้ยฝั่งตัวร้ายนั้นเนี่ยดูโหดๆเท่านั้นเองแต่ก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับหรือในยุคสมัยนี้เนี่ยก็จะใช้เรียกนะครับพวกอ่อนพวกกากนะฮะเวลาเล่นเกมเงี้ยโอ้ยพวกนี้กีกี้เลยนะครับมีตัวแบกหนึ่งคนอะไรแบบนี้หรือเวลาแบบแซวตัวเองเนี่ยโอ้ยวันนี้กูเล่นแบบกีกี้เลยนะครับเล่นแบบกากเหลือเกินอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ก็ตามยุคตามสมัยนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะน่าจะพอรู้จักแล้วว่ากีกี้คืออะไรมันก็มีที่มาที่ไปนะครับจากมดเอ็กมดแดงนั่นแหละที่พวกเรานั้นที่ดูกันในสมัยเด็กๆเอายกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้เลยและทุกคนนั้นนะครับมีภาพความทรงจำยังไงบ้างนะครับกับพวกกีกี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็มีภาพความทรงจำไอ้อย่างผมนั้นภาพความทรงจำเลยนะครับในตอนเด็กเนี่ยมันก็จะมีของสะสมในเซเว่นนะครับซึ่งผมจำไม่ได้นะมีกีกี้ให้สะสมหรือเปล่าแต่มันจะมีพวกมดเอ็กนะครับ วี หนึ่ง วี สอง อะไรพวกเนี้ยให้สะสมนะครับมันก็เลยแบบเป็นที่มาที่ไปในการตามดูต่อนะครับและหลังจากนั้นเราก็เห็นไอ้พวกกีกี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคนมีความทรงจำยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาได้เลยนะและถ้าคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ